แล้วทีมต่อไปครับก็เป็นทีมซาซาคาครับ ก็คือมี sasori sai double ซาครับ double ซา แล้วก็คาบูโตะครับ เราตัวนี้ผมเอาร่างแรกนะผมชอบร่างแรกมากกว่า ร่างที่เป็น ยังเป็นคนปกติอยู่นะ ต่อไปส่วนทีมที่ต้องมาเจอด้วยครับก็คือ นารูโตะครับนี่พระเอกของเรานารูโตะนี่เอาร่างนี้แล้วกันนะ มันยัง ร่างนี้แล้วกัน นารูโตะ แล้วก็ jugo ครับ jugo แล้วก็ konan คู่นี้ โอเคเช็คก่อนว่าอัดยังอัดแล้วไปฮะ ก็เป็น sasori เจอกับนารูโตะก่อนครับ เอาละครับ นารูโตะต้องเจอกับ sasori ครับใน คนแรกในไม้แรก โหจะเจอไฟไปก่อนนะนารูโตะ แล้วแยกร่างไปจังหวะนี้แล้ว summon โกะออกมา เรากระจายไปไม่โดนครับ ต่างคนต่างชาร์จจังหวะนี้โอ้โหเจอสายเด็กทับหน้าไปครับนารูโตะ นารูโตะโอ้โหแยกร่างมาแล้วกันได้หมดเลยครับ sasori แต่ว่ายังเสียเลือดอยู่นะโดนครับนารูโตะ แยกร่างมาก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับเมื่อกี้ นารูโตะต่อย จะเจอ sasori ไฟแล้วหุ่นเนี่ยได้เอามาใช้เลยบ้างมั้ยเนี่ย <laughs> หุ่น หุ่นคาเซ่คาเงะรุ่น3ครับ โอ้โหแล้วเจอน้ำนะครับจังหวะนี้โอ้ยนี่ครับปล่อยเข็ม แล้วโตบใช้โหมดจักระครับ โหมดจักระโอ้โหแล้วไฟมาจังหวะนี้ ต่อยครับแล้วโตบราเซนกัน แต่เหมือนจะเป็น combo แต่มัน combo ไม่โดนครับแล้วโดนราเซนกันมาจังหวะนี้ โอ้โหแล้ว ว้าไปว้ามา เปลี่ยนร่างมันเก่งเหลือเกินโอ้จะไฟมาจังหวะนี้เราต่อกันได้ครับแต่ว่าโดนต่อยไปโอ้โห แล้ว sasori ครับเก็บนารูโตะออกได้ไปก่อนนะ มาครับแล้ว sasori เจอกับ jugo ครับ jugo มือใหญ่เหลือเกิน แล้วทำอะไรไม่ได้ครับ jugo มือ ทุบมา จังหวะนี้ sasori ก็ eliminate ไปครับ โหคนรักนก มาครับ jugo เจอ sai ครับเลือดเท่ากันครับ sai ดูมีจักระนำอยู่นะ มันเป็นกระสุนวงจักรหินครับเมื่อกี้ jugo เอาครับ sai warp มา คู่นี้มันดูนิ่งๆกันนะ sai ปายาระเบิดไปครับ ตัวเตะๆต่อยๆกันอย่างเดียวแล้วคู่นี้ jugo แขนไปไม่โดนครับ sai ยันระเบิดไปก็ไม่โดนครับแต่ก็ต่อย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 เตะๆกันได้อยู่ คู่นี้มันปะทะมือกันอย่างเดียวเลยเว้ย ทุบหน้าไปครับ ดู jugo จะดูได้เปรียบวะเนี่ย jugo ทุบ sai ฟัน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  เอาแล้ว ปล่อยหมึกไปครับ <laughs> ปล่อยหมึก โอ้โห jugo เตะตามมาจังหวะนี้ชนะ sai ไปได้ครับ ทีมซ้ายนี่ต้อง เอาคนสุดท้ายออกมาแล้วครับ นั่นก็คือคาบูโตะนั่นเอง เราชาร์จมาทั้งคู่จังหวะนี้ ท่าใหญ่ครับโอ้โห ต่อยคาบูโตะ เดี๋ยว konan ยังไม่ได้ออกโรงเลย ทีมขวาจะชนะแล้ว โอ้โห jugo แม่งเอาหมด3คนอ่ะ <laughs> แล้วดูครับ jugo เฮ้ยคาถา stun ครับจังหวะนี้คาบูโตะ ยันระเบิดไปฮะ แล้ว ชาร์จมา stun ได้แล้วไงต่อเป็น healing factor ครับ healing เป็นนินจาแพทย์ครับคาบูโตะ นี่ครับเราเตะเตะต่อยต่อยไว้ครับตอนนี้ คาบูโตะเอ้ย jugo ก็ใส่รัวๆครับ เอาละ เจอยันระเบิดตายอีก jugo ก็ปราบไม่ได้หมดนะ มาเจอกับ konan ครับ konan ปากระดาษไปรัวๆจังหวะนี้ แต่คาบูโตะนี่เอาเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยกระดาษเต็มไปหมดครับ konan ปาจะระเบิดไว้แล้วเอาจะมาเหยียบแล้วไม่โดนวะ konan จังหวะนี้มาดีครับ นี่ครับจิ้วจิ้วจิ้ว โตะนี่พยายามจะสวนคืนนะแต่เลือดมันน้อยเหลือเกินจังหวะนี้ แล้วก็เป็นทีมนารูโตะ jugo แล้ว konan ครับที่เอาชนะทีมซ้ายไปได้ ขี้เกียจไล่ชื่อเหลือเกิน มันเยอะเหลือเกินชื่อแต่ละคนเอาเป็นว่าก็จบ การต่อสู้รอบหนึ่งของเราที่2ไปครับผม